เหินมั่วไปเถิด อย่าไว้ใจทาง จนได้ ตุยตรงไหนไม่ตุยนะตะบุ๊ก มาตุยอะไรตรงนี้ ให้ตายเถิด อืม เสียงฮอมาแล้ว มีคนไปช่วยแล้ว อยู่ไหนวะ ไหนวะฮอเอาไหล หลุด เอาศพไหลแล้ว หมออยู่ดี อยู่ทางนี้ ผมอยู่ทางนี้ เอ้า ผมอยู่ทางนี้ โอ้ไหลไหล อยู่ทางนี้ ไล่แล้วผมไล่ ไล่แล้วเล่น ผมอยู่ทางนี้ เอาอะเอา เอาเธอฉันไหลไปจะเป็นตกน้ำตกเลยเนี่ย เธอฉันจะ รู้ไหลเอ้ยติดซอกหินติดซอกหิน ไอ้เหี้ย หมอเจอแล้ว หมอไหลแล้วผมไหลแล้ว รอดตุยจนได้
ใช่ คนอยู่ครับ นี่ต้องใส่ไงอ่ะ
ขอโทษที่หมอ
ครับฉีดยาไหมครับ
ฉีดแล้ว ผมไหลไปจากตรงนู้น
เอ้ย แบบตะวุ่นเลย อันอันนี้ต้องใส่บินยังไงอ่ะ อ่ะส่งครับ
น้ำลึกเหมือนกัน สามพันห้า
จ่ายสดหรือยังไงครับหมอ
ใส่บินครับใส่บิน
โอเค <laughs> ตอนแรกมันก็อยู่ซอกรถแหละอยู่ดีๆมันน้ำมันสาด
เรียบ
ให้ไปส่งไหมครับ
ขอบคุณ ขอบคุณครับ
ขึ้นเลยครับขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
ขึ้นเลยครับขึ้นเลย อ่ะ โนยลืมโน ไปให้อูหลงครับ
ขอบคุณมากครับอ้อ
ได้ได้ขอบคุณครับ
ครับผม
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ
กลับใช่ไหม
มามามาขอบคุณครับ